ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ นะโมลอซิ่งอีกเช่นเคยนะครับ ชื่อนะโมลอซิ่งเป็นชื่อของร้านผมนะครับ วันนี้เราจะมาดู รักลูกไม่เท่ากัน ฝากช่องต้องแต้งบอมบี้มิวสิกด้วยนะครับ ไปดูกันเลย
อ้าวน้ำพ่อให้เรากินคนเดียวทั้งสองห่อนะ เธอกินทำไมเธอไม่มีสิทธินะ
ฟังไว้ครับฟังไว้
ให้พี่กินหน่อยนะ
มันเกิดอะไรขึ้นลูก
ก็ไม่ผิดนะสิ กินขนมหนูอะ
นี่ลูกทำอะไรเนี่ย
นี่พ่อจะรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่ พ่อก็ซื้อน้ำให้แล้วไงมาบอกว่าพ่อรักลูกไม่เท่ากันได้ไงแต่ขนมน่ะ พ่อซื้อมาให้น้องกินคนเดียวมันเป็นของน้องคนเดียว หนูไม่มีสิทธิ์
ทำไมพ่อใจร้ายจังเลย ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะไม่กลับบ้าน ฉันจะหนีออกจากบ้าน
ตัดสินดีๆครับตัดสินดีๆ ห้ามทำแบบนี้นะครับ ถ้าทุกคนมีพ่อแบบนี้ คอยดูและเตือนพ่อเองไว้นะครับ
เหนื่อยจังเลย เมื่อไหร่พ่อจะมาไหนบอกว่าจะไปซื้อน้ำแค่แป๊บเดียวไง ก็ร้านขายน้ำมันอยู่ตั้งไกล จะไปด่าพ่อเหอะรอแป๊บเดียว
มาแล้วลูกๆนี่ นี่มีน้ำกับขนมนะลูกอ่ะ อ่ะของใบโยก อันนี้ของปิดมุกนะลูกนะ
ค่ะ
แต่ขนมนี่ให้น้องกินคนเดียวนะลูกนะอ่าอ่ะ
ตัดสินกันไว้ตัดสินกันไว้
อ้าวน้ำพ่อให้เรากินคนเดียวทั้งสองห่อนะ เธอกินทำไมเธอไม่มีสิทธินะ อืมก็มันมีตั้งสองห่อ แบ่งพี่หน่อยสิ ให้พี่กินหน่อยนะ
มันเกิดอะไรขึ้นลูก
ก็ไม่ผิดนะสิ กินขนมหนูอะ
นี่ลูกทำอะไรเนี่ย
นี่พ่อจะรักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่ พ่อก็ซื้อน้ำให้แล้วไงมาบอกว่าพ่อรักลูกไม่เท่ากันได้ไง
ก็มันมีตั้งสองห่อ พ่อแบ่งให้หนูสักห่อไม่ได้เหรอคะ
ก็เราขยับกล้องนะครับ
แต่ขนมน่ะ พ่อซื้อมาให้น้องกินคนเดียวมันเป็นของน้องคนเดียว หนูไม่มีสิทธิ์
แต่มันมีสองห่อไม่ใช่เหรอคะ
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
เอ้า ก็หนูเป็นพี่ไงต้องหัดรู้จักแบ่งปันบ้างนี้ เฮ้ย ตัวเองเป็นพี่จะไปไหนก็ไปเลยนะไปแล้วค่อยกลับมา